ไม่เคยคิดเลยว่ายาสีฟันหลอดเนี้ยจะช่วยแก้ปัญหาช่องปากของตัวเองได้ แต่ด้วยสารสกัดจากสมุนไพรที่มีอยู่ใน1หลอดมากกว่า 8 ชนิด เขาช่วยแก้ปัญหาเรื่องสุขภาพในช่องปาก ลดการอักเสบของเหงือก ลดการอักเสบของฟัน ต้านเชื้อไวรัส ต้านเชื้อแบคทีเรีย และช่วยทำให้แผลในช่องปากของเราเนี่ยหายเร็วขึ้น ช่วยเราสร้างเซลล์สร้างเยื่อบุในช่องปากได้เร็วขึ้น เหมือนเราทำสปาในช่องปาก ให้ความรู้สึกที่เย็นสดชื่น หอมน้ำมันหอมระเหย รู้สึกลมหายใจเราเนี่ยมันสดชื่นแล้วก็มันโล่ง มันเป็นความรู้สึกโล่งที่เฟรชมากๆ เหมือนเราอยู่ในบรรยากาศของการสปายังไงอย่างนั้นเลย มีสารสกัดจากรากชะเอมเทศ ใบบัวบก ว่านหางจระเข้ และสารสกัดจากใบฝรั่ง น้ำมันมะพร้าว น้ำมันหอมระเหยเปปเปอร์มินต์ น้ำมันสกัดจากกานพลู และสิ่งที่สำคัญเลยสารสกัดธรรมชาติจากรังผึ้ง Propolis Extract ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียในช่องปากและฆ่าเชื้อไวรัสในช่องปาก นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากขิงช่วยยับยั้งเชื้อราในช่องปากได้ด้วย ใครที่ลิ้นเป็นฝ้าขาวต้องใช้เลย มีแคลเซียมคาร์บอเนตช่วยขัดฟันให้ขาวและกำจัดเชื้อแบคทีเรีย ยังมีน้ำมันหอมระเหยอื่นๆ เช่น พิมเสน การบูน เมนทอล น้ำมันหอมระเหยจากสเปียร์มินต์ น้ำมันอบเชยเทศ ยับยั้งการอักเสบการติดเชื้อในช่องปากลมหายใจสดชื่น มิติใหม่ของการดูแลช่องปากและเป็นการแก้ปัญหาในช่องปาก Montra Advance Herbal Fresh